Sweety Pink Baby วิงวิงและคุณจะขาวภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
ขอบคุณค่ะ
ขณะนี้คุณกำลังรับชมรายการ คนขย่ำผี ขอเรียนเชิญคุณ ริว โปเตโต้ มาร่วมรายการนะครับ ช่วงล่าท้าผีณบ้านร้างแห่งหนึ่ง ที่นี่มีผีแน่ใช่ไหมโอเค นะครับ รู้สึกว่ามีอะไรแปลกๆอ่ะ
เฮ้ย เกิดอะไรขึ้น เกิดอะไรขึ้น
ใครกระตุกเสื้อ ใครกระตุกเสื้อ
เอิงเงยเอิงเงยวันนี้จะมาร้องเพลงช่วยกันมันเป็นคำร้องทำนองไทย สวัสดีเอ้ยและสวัสดีสวัสดีทุกคนและที่อยู่ที่นี่สวัสดีที่คนและที่อยู่ที่บ้านถึงท่านไม่เห็นก็จะสวัสดี
รอรอรอ test ค่ะ สวัสดีค่ะ อันไหนดี
เอาตัวไหนเอาตัวไหนดี
อันนี้ก่อนนะ
อ่ะคืนพี่เข้าไปไม้ตัวนั้นไม่เอา
ติดไหมครับ ครับกับผมนายวัชระพันธ์พเพิ่มบุตรนะครับ ชื่อเล่นชื่อเชคกี้นะครับ ก็ วันนี้มาประกวด เพราะว่ามีพี่โน้ตเป็นไอดอลครับ <laughs> เขินครับตื่นเต้นด้วย <laughs> ก็ได้ดูเดี่ยวหนึ่งถึงเดี่ยวสิบมาแล้วนะครับ ก็ชอบมากเลยครับพี่โน้ตครับ
คนละคน
ใช่ไหมครับ
คนละโน้ต
อ๋อไม่ใช่หรอ
คนละคณะ
อ๋อ
ไหนยักคอยทีนี้
อ๋อ ความสามารถพิเศษครับ ชอบสีผมหนูไหม ชอบ แน่นอนค่ะ เดี๋ยวมีความสามารถพิเศษอย่างหนึ่ง ดูนี่ เก่งไหมคะ เก่งค่ะ หนูสามารถตีลังกาแล้วก็ฉีกขาได้อีก แป๊บนึงนะ
ไหน โอเค
หนูทำได้เยอะ
อะไรอีกครับ
ความสามารถความสามารถดูส่วนใหญ่จะเป็นเต้นค่ะ
ตื่นเต้นมาก ตื่นเต้นแบบว่าขึ้นไปแล้วแบบว่าทำไม่ค่อยถูกคิดอะไรอะไรที่คิดมาจากบ้านคือหายไปหมดเลย ก็ เต้นไปเยอะฉีกขาไปเยอะอะไรไปเยอะก็ตื่นเต้นอ่ะก็ไม่รู้จะทำอะไรดีเหมือนกันพี่ตอนนั้นก็ทำเต็มที่ที่สุดแล้ว
โอ้โหนี่หรือบางกอกพิษกับบ้านน อกตั้งหลายศอกหลายวา
เชื่อเชื่อ
รถราเล่นกันวุ่นวายมากกว่าฝูงควายฝูงวัวบ้านนา
เออ เออเออ
ผู้คนละเดินชนหัวไหลไม่รู้ไปไหนเดินไปก็เดินมา
ชีวิตผมโยได้ทุกวันนี้เพราะมีเป็ดครับ มีเป็ดดัน ชีวิตผมตั้งใจไว้แล้วถ้าผมจะเกิดได้ผมจะต้องมีเป็ดดำนั่นคือเป็ดเชิญยิ้มครับ ผมตั้งใจไว้ตั้งแต่บ้านแล้วพอดีเมื่อวานจะมาผมตั้งใจจะมาตั้งแต่เมื่อวานแล้วฮะพอดีว่ารถพลิกคว่ำเกิดอุบัติเหตุที่สุราษฎร์ธานีครับบ้านอยู่ที่สุราษฎร์ครับเอ่อเป็นคนเกิดที่กรุงเทพเหมือนกันครับที่นครศรีธรรมราช คือกรุงเทพมหานครแล้วครับตอนนี้ ผมคนหนึ่งครับเกิดมาชีวิตนี้อยากจะเป็นตลกนะครับเกิดมาอยากจะเป็นตลกมากอยากจะฝึกฝนทุกสิ่งทุกอย่างนะฮะจนหลายๆคนอยู่ด้วยกันนะฮะอยู่มาเป็นอย่างนี้อย่างไปพูดหลากหลายสถานที่ก็มีลูกศิษย์ลูกหามากมายนะฮะอย่างเช่นมีน้องเขาคนหนึ่งโทรมาหาผม
ฮัลโหล พี่เสกหรือเปล่าคะ
เออใช่ครับพี่เสกครับ
พี่เสกคะ หนูมีเรื่องจะปรึกษาพี่เสกสองข้อค่ะ
เอาว่ามาครับว่ามา
ข้อที่หนึ่งค่ะพี่เสก หนูไปเจอกับผู้ชายคนหนึ่งหน้าตาน่ารักมาก ใส่เสื้อสีขาวสีแดง รองเท้าสีน้ำตาล หน้าตาหล่อมากน่ารักมากค่ะ เขาเดินเข้ามาค่ะหนูมีเรื่องจะปรึกษาพี่เสกสองข้อเขาสบตากับหนูปิ๊ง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  ข้อที่หนึ่งค่ะ หนูสบตากับเขาแล้วหนูจะท้องหรือเปล่าคะ
เออไม่มีปัญหาครับไม่ท้องแน่นอน
ข้อที่สองค่ะพี่เสกหนูสบตากับเขาแล้วหนูจะเสียความบริสุทธิ์หรือเปล่าคะ
ไม่มีปัญหาครับไม่เสียความบริสุทธิ์แน่นอน
พี่เสกคะ เขาเดินเข้ามา
เขาทำอะไรเธอ
เขาเดินเข้ามาเขาเดินเข้ามาขอที่อยู่หนู
เดี๋ยวถ้าสมมติว่าได้เข้ารอบ
ครับค่อยมาโชว์
เดี๋ยวเอามาเล่นอีกแล้วอีกทีหนึ่ง
อ่าโอเคได้ครับ
โอเค
อ่าโอเคครับ
ครับผม
ขอบคุณมากครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ครับผมก็เตรียมมาฮะเตรียมตั้งใจว่าจะแสดงหนังตะลุงให้ชมแต่ว่าไม่เป็นไรครับรอบออดิชั่นถ้าเกิดได้ผ่านเข้ารอบไปผมแสดงหนังตะลุงให้ชมแน่นอนครับ
ครับตอนนี้ก็ ออดิชั่นวันที่สองเราก็ออดิชั่นกันไปหมดแล้ว
ครับผม
นะครับ แล้ว น้องๆที่มาออดิชั่นวันนี้นะบอกก่อนนะครับว่า อย่าเพิ่งกลับนะครับแล้วเดี๋ยวทางคณะกรรมการของเราเนี่ยก็จะบอกนะครับว่า วันที่สองเนี่ยใครที่ออดิชั่นผ่านบ้างมีใครบ้าง
ใช่ครับผม
แล้วก็จะมาคัดเลือกกันอีกทีตอนห้าโมงเย็นเพราะเมื่อวานนี้เราได้มาแล้วนะฮะเก้าคนแต่รอบนี้เราไม่รู้นะครับว่าจะได้กี่คนนะฮะและรอบนี้ที่ได้ก็จะไปรวมกับเก้าคนเมื่อวาน
ใช่ครับ
ห้าโมงเย็นเราก็จะมาคัดเลือกครับว่าใครจะเป็นตัวแทนของภาคใต้ นะ
ก็ฝากให้น้องๆที่มาเชียร์น้องๆที่มาออดิชั่นวันนี้นะฮะช่วยมาดูด้วยนะครับ
อ่า อ่าท่านที่มาดูเนี่ยนะฮะก็ตอนห้าโมงเย็นเรามาดูกันอีกทีนะมาให้กำลังใจนะครับว่าใครจะเป็นตัวแทนของภาคใต้
ครับผม
อืมมาเชียร์มาให้กำลังใจกันนะครับเพราะฉะนั้นรอบนี้เราพักกันแค่นี้ก่อนและเดี๋ยวเรามาเจอกันตอนห้าโมงเย็นนะครับ
ครับ
โอเคครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
โอ้โห เป็นยังไงบ้างครับท่านผู้ชมครับ เรียกได้ว่าสนุกสนานเฮฮามากเลยนะฮะ เด็กทุกคนมีความสามารถมาก ๆ แต่บอกตรงนี้เลยนะครับว่านี่เป็นแค่น้ำจิ้มเล็กๆนะฮะ เด็กที่ผ่านเข้ารอบในวันนี้นะฮะ จะต้องไปออดิชั่นอีกหนึ่งวัน เพื่อเฟ้นหาตัวแทนภาคใต้ตัวจริงนะครับ เพื่อไปเวิร์กช็อปที่กรุงเทพมหานคร ตอนนี้ท่านผู้ชมอยากทราบแล้วใช่ไหมฮะว่า เด็กๆภาคใต้เนี่ยใครจะได้เป็นตัวแทนตัวจริงของภาคใต้ ไปเชิญรับชมได้เลยครับ
พร้อมแล้วเราจะเริ่มคนแรกก่อนเลยนะครับ เอช หนึ่งศูนย์ศูนย์สอง น้องสอนครับ
<coughs> ต่อไปผมจะมา เสนอภาพยนตร์รักเรื่อง อยากรู้ไหมครับเรื่องอะไรครับ
อยากครับ
ภาพยนตร์รักเรื่องนี้ชื่อว่า ฆ่าล้างโลก มีพระเอกชื่อว่า หวังฟันเจ้า และตัวโกงชื่อว่า เจ้าอย่าหวังฮ่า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  วันหนึ่งพระเอกได้เดินออกมาจากบ้าน ตัวโกงได้เห็น วับ จึงชักปืนออกมายิงหนึ่งนัดรัว
โอเคครับน้อง
ๆครับผมขอบคุณครับ
อ่ะตอนนี้
มีจะมีจะมีอุปกรณ์ประประกอบการแสดงอยู่ที่โต๊ะเนี่ยนะครับอยากจะให้น้องอดิศรเลือกหนึ่งชิ้นแล้วมาเล่น บนเวที จะสมมติเหตุการณ์ให้เป็นอะไรก็ได้นะครับหรือสิ่งที่เห็นเนี่ยเราอยากจะคิดขึ้นมาใหม่ให้มันเกี่ยวข้องกับสิ่งที่เราเลือกนะครับ โอเคครับ เลือกพัด
ครับผมเป็นคนที่ชอบเล่นกีตาร์นะครับ ผมชอบเล่นเครื่องดนตรีหมดเลยครับกีตาร์เออเหอะผมชอบมากแนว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 ผมชอบมากครับ ดนตรีไทยผมเล่นได้หมดครับขลุ่ยเล่นได้ครับ บางทีผมมาเล่นไวโอลินก็ได้ครับ อย่างนี้ครับ แล้วก็ ไม้เนี่ยเขาเรียกไม้อะไรนะครับ ไม้แปก บ้านผมเรียกไม้แปกครับเขาเล่น ตียุงนะตียุงใช่ครับเวลายุงกัด ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับน้องอดิศรครับ
อ่าหมายเลขต่อไปครับ
เอช หนึ่งศูนย์ศูนย์ห้า น้องปาล์มครับผม
สวัสดีค่ะ
พบกับ ปะตงเรดิโอนะคะ เอฟ เอ็ม เก้าสิบแปดจุดสองห้า เมกะเฮิรตซ์นะคะ กับสุดาพรทรงกลิ่นค่ะ เอช หนึ่งศูนย์ศูนย์ห้า นะคะ
อย่างนั้นเดี๋ยว
เล่นกับเล่นกับพ็อปไหม
เลือกอุปกรณ์เลยเหรอ
เลือกอุปกรณ์เลยค่ะลูกที่อยู่ตรงโต๊ะนะคะหนึ่งชิ้น
อ่า
ได้หมดเลย
อ่า
อ่าเลือกผ้าเชิญเลยครับ
โอ้ ให้ตายเถอะ วันนี้เรามาทะเลนะคะ เราพาศาสตร์มา แต่ศาสตร์ของเรานะคะเป็นศาสตร์ที่มียี่ห้อนะคะ เพราะว่ามันนิ่มมาก โอ้น้ำทะเลสวยมากเลยนะคะวันนี้ วันนี้ไม่มีไม่มีแฟนมาด้วยค่ะ เพราะว่าแฟนไปไล่ควายอยู่ ก็ตอนแรกแฟนบอกว่าจะให้จะให้อยู่ด้วยนะคะ แต่ว่าคือพอดีเนี่ยเป็นคนที่อยากอยู่คนเดียวค่ะ ก็เลยอยากที่จะมานั่งทะเลค่ะ เพราะว่ารู้สึกว่าการมองไปทะเลเนี่ยค่ะมันรู้สึกกว้างแล้วก็รู้สึกสดชื่นค่ะ ก็เลยอยากที่จะถอยจากงานนั้นก่อนค่ะ เพราะว่าแฟนบอกว่าให้ไปทำอะไร หนูบอกว่า เอา แล้วเธอจะให้ฉันไปทำอะไร เขาบอกว่าเขาจะให้หนูไปเก็บขี้ควายค่ะ
อ่าหมายเลขต่อไปครับศูนย์ศูนย์หกน้องโบ
ก็วันนี้นะคะก็ไม่มีมุกตลกอะไรมากนะคะ แค่อยากจะโชว์ศิลปวัฒนธรรมภาคใต้นะคะให้คณะกรรมการและทุกคนในห้องนี้ดูนะคะ
อืม
คือการรำมโนราค่ะ
อืม
คราวนี้เดี๋ยวจะให้หนูลองโชว์อย่างอื่นดูบ้างเล่นกับอุปกรณ์ดูหน่อยไหมลูก
เปิดหม้อไม่มีไม่มีข้าวสุกหันมาเปิดกระปุกไม่มีไม่มีข้าวสารมานั่งจนจอจนจอขอทานช่างน่าสงสารซะจริงเอ่ย ไม่มีใครให้ตังค์หนูเลยเหรอแล้วไอ้ส่งบาทจริงเนี่ยคนตายแล้วเลขไม่ก็เคี้ยวเลย
เด็กเยอะข้ออะไร
ส่งบาท
แล้วพี่ให้อะไร
ส่งบาทก็ปุ่นค่ะ
พอใจไหม
พอใจ
ไปตา
อืมก็ปุ่นค่ะเลยค่ะเออ
เดี๋ยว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  นี่น้องพูดอะไรกันเนี่ย
คนใต้
อ๋อภาษาใต้
เหรอ ค่ะ
ไม่เราสวิตเซอร์แลนด์อย่าไปยุ่งกับเขา
บ้านพี่อีสานพูดปันนี้เหรอคะ
อ่าแมนนี่เหลีย
เฮ้ย แล้วตกลงภาษาอีสานแหลงมันเพื่อ
แมนแมนไอ้ว่าจังสันละน้องเอ้ยไอ้บอกน้องแล้วไอ้บอกโตแล้วโตจะมาขอกันไอ้ไอ้ไม่เอายังไงไอ้น้องหมดสุยางเลยมันจะบอกไอ้มาสุยางเลย
เฮ้ย คอยฟังบ่หูเฮือ คอยฟังบ่หูเฮือ บ่
อ่าต่อไปเลยนะครับหมายเลข ศูนย์ศูนย์แปดน้องจูน
เอ้ย เจ๊ ยาดองเหรอ เท่าไหร่นะ ร้อยหนึ่ง แพงไปป่ะเจ๊ โอ้โหยาดองอะไรวะเอาไปร้อยหนึ่ง โอ้ย ยาดองเป็นสีแสบจังวะสีเหลืองใช่ เออทำไมยาดองนี่มันซองแปลกๆวะ กินยาดองหรือกินแก๊กขวยวะเนี่ยเอ้ย กินเข้าไปทีเดียวมึนเลย เอ้ยชีวิตของไอ้ลำยองมันเซ็งจริงๆเลยเว้ย ไอ้วัน ไอ้วันเอ้ย ไอ้วัน มันหายหัวไปไหนของบ้านวะ เอ้ยวัน ไอ้ลูกเลยละคน เลี้ยงดูมาแต่อ้อนแต่อ้อน มันเอ้ย
หมายเลขต่อไปนะครับ ศูนย์ศูนย์เก้า น้องก้าวครับผม
วันนี้นะครับผมจะมานำเสนอในอีกหนึ่งความสามารถนะครับที่ผมมีนั่นก็คือเกี่ยวกับการสมมุติบทบาทตัวเองเป็นพิธีกร ขอเชิญรับชมและรับฟังได้นะบัดนี้ครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านที่อยู่ในสยามนครินทร์ฮอลล์แห่งนี้ และสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านที่อยู่ทางบ้านนะครับ